สวัสดีครับ ผมวิชัย สุขอร่ามนะครับผมวันนี้ ก็ เป็นอีกวันหนึ่งจะมา ทำคลิป ที่สามต่อจากคลิปที่สองที่ผมทิ้งท้ายไว้ว่าทำไมผมต้องเลือกทำธุรกิจเครือข่ายกับบริษัท แอมเวย์ นะครับผม ก็วันนี้ อากาศดีมากเลยนะครับตื่นมาผมก็โหเมื่อคืนฝนตกทั้งคืน นอนสบายตื่นมาเลยอ่าเรามีภารกิจต้องทำคลิปอยากจะบอกให้ทุกคนเข้าใจในธุรกิจเครือข่ายนะครับผมว่ามันทำแล้วมันดียังไง แล้วจะได้ประโยชน์อะไรมากน้อยแค่ไหนครับผมอ่ะมาต่อกันเลยครับผมเหตุผลที่ผมต้องเลือกบริษัท แอมเวย์ นะครับผม ข้อแรกก็คือ ความมั่นคง บริษัท แอมเวย์ เป็นบริษัทที่ก่อตั้งบริษัทแม่ที่อเมริกามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง แล้ว แล้วก็มา เปิดในประเทศไทยที่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึงวันนี้ก็ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ปีแล้ว แล้วยอดธุรกิจ ของ แอมเวย์ ปีที่ผ่านมาก็เกือบ สองหมื่น ล้าน จากเริ่มต้นที่ประมาณ ไม่ถึงร้อยล้านนะครับผมผ่านมา สามสิบ กว่าปีจะ สี่สิบ ปีนี้ ตอนนี้เติบโตมาเป็นเกือบ สองหมื่น ล้านแล้ว ซึ่งก็เป็นบริษัทอันหนึ่งของประเทศไทยอยู่เหมือนกันนะครับผมว่าไม่ยังไม่มีบริษัทไหน แซงไปได้นะครับผมก็จะ ที่มีบริษัทตั้งมาได้นานขนาดนี้ และมียอดธุรกิจเติบโตขนาดนี้เนี่ย จะบอกว่า มันแสดงให้เห็นถึงว่าบริษัทเรามีความมั่นคง เราทำงานร่วมกับบริษัทที่มั่นคง เราก็จะได้มั่นคงไปด้วยในระดับ ที่บริษัทอยู่กับเราตลอดไป เราก็เติบโตกับบริษัทนี้ต่อไปได้เรื่อยๆ ยันลูกยันหลานเราก็ยังอยู่กันต่อไป เพราะว่าผมไปดูข้อมูลมานะครับ ก็มีบางคนเนี่ย ทำตั้งแต่เปิดบริษัทจนตอนนี้รุ่นลูกมารับช่วงต่อแล้วเนี่ยครับผมความมั่นคงของบริษัทมันก็ดีประมาณนี้ครับผมที่เราเลือกมา ข้อที่สองนะครับผมที่ผมเลือกบริษัท แอมเวย์ ก็คือสินค้า แอมเวย์ ผลิตสินค้ามีให้เราเลือกมากมายหลากหลาย เป็นหลักร้อย ก็ว่าได้นะครับผมที่อย่างที่ผมถือนี่ก็เป็นยาสีฟันนะครับผมก็ มีสินค้าเลือกมากมายแล้วสินค้า แอมเวย์ มีประสิทธิภาพประสิทธิภาพและคุณภาพสูงนะครับผม ก็จะบอกว่าแต่ราคาไม่สูงนะ ราคาเรารับได้ คุ้มกับ เงินที่เราเสียไปอ่าโอเคก็จะบอกว่าสินค้าที่สำคัญคือสินค้า แอมเวย์ นะเราเรารับเรารับประกันความพอใจนะถ้าเราซื้อไปใช้แล้วมันไม่ดีหรือไม่ถูกใจ ด้วยเหตุผลอะไรก็แต่บริษัทเขารับคืนนะครับผม แต่ห้ามใช้เกินครึ่งนะอย่างยาสีฟันนี่ไม่ให้ใช้เกินครึ่งหลอดคืนได้ครับผมก็จะบอกว่า สินค้าเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพ ครับผมเหตุผลที่เลือก แอมเวย์ ข้อต่อไปข้อที่สามก็คือ แผนการตลาดหรือแผนการจ่ายรายได้ให้กับเราที่เราเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัทนะครับผม ก็จะบอกว่าตั้งแต่เปิดบริษัทมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยบริษัทไม่เคยเปลี่ยนแปลงแผนการตลาด จากเดิมที่เคยจ่าย เขาเรียกอะไรนะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ด step ด้วยกันจาก สามเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังจ่ายเหมือนเดิมเปลี่ยนแต่ เขาเรียก ค่าการตลาดที่มันเปลี่ยนแปลงไป ตามค่าเงินบาทนะครับผม ปัจจุบันเมื่อก่อนหนึ่งคะแนนเท่ากับ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง นะที่เคยศึกษามาแล้วก็มาปัจจุบันนี้จนหนึ่งคะแนนเท่ากับใช้เงิน สามจุดสองสาม บาทเท่ากับหนึ่งคะแนน ก็ แต่การเปลี่ยนตรงนี้นะครับผมมันทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้น ธุรกิจเราก็เติบโตมากขึ้น อันนั้นเป็นจะเอ็ม วี ที่ เอ็ม เอ ไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเพราะว่าจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่เราทำแล้วเราสบายใจนะครับไม่ใช่ว่าทำไประยะหนึ่งเอาเปลี่ยนเป็นแบบนู้นทำไประยะหนึ่งเปลี่ยนเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยกลับไปกลับมาทำให้เราสับสนแล้วก็ทีมงานเราสับสนไปด้วยแต่ แอมเวย์ ไม่เป็นอย่างนั้นครับผมทำไปได้เลยครับ แอมเวย์ ไม่มีการเปลี่ยนแผน มั่นใจได้เลยเพราะว่าที่ผ่านมาเจ็ดสิบกว่าปีที่อเมริกาเกือบเจ็ดปีเกือบเจ็ดปีที่อเมริกาแล้วก็สามสิบเกือบสี่สิบปีที่ประเทศไทยยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับผม ในแผนการตลาดตัวนี้และที่สำคัญคือข้อที่สี่เนี่ยต่อเนื่องจากข้อที่สามแผนการตลาด แอมเวย์ เนี่ย เขามั่นคงมากเลยนะ มั่นคงเป็นมรดกสืบทอดให้กับทายาทได้เลย เราทำ แอมเวย์ สำเร็จถึงระดับไหนก็แล้วแต่เนี่ย เราทำไม่ได้หรือเราจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย ธุรกิจเรายังสืบทอดต่อเนื่องไปให้กับทายาทเราได้นะครับผมทายาทเราลูกหลานเราไม่จำเป็นต้องมาเริ่มต้นใหม่ ไม่จำเป็นต้องมาสมัครใหม่ ต่อเนื่องจากที่เราทำไว้ได้เลยอันนี้แหละครับผมเป็นเหตุผลสำคัญที่ผมเลือกทำบริษัทธุรกิจ แอมเวย์ นะครับผม ก็จะบอกว่า เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาบอกว่า เอ๊ะแล้ว แอมเวย์ เราจะต้องทำยังไงเราใช้เงินเท่าไหร่เราจะถึงทำธุรกิจ แอมเวย์ ได้ ผมจะบอกว่า ในคลิปหน้าผมจะมาคุยกันนะครับผมแล้วผมจะบอกว่า แอมเวย์ ทำแบบง่ายๆมากทำแบบ เขาเรียกนะธรรมชาติธรรมชาติเลย ไม่ต้องไปเหนื่อย ว่างวันไหนทำวันนั้นครับโอเคเดี๋ยวคลิปหน้า เรามาดูกันนะครับผมในคลิปที่สี่ว่า ทำไม เราจึงทำทำธุรกิจกับบริษัท แอมเวย์ แล้วใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ครับผมโอเควันนี้ฝากไว้เท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ